สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการนำเข้าชั้นข้อมูลในโปรแกรม ArcMap นะคะ เข้าไปที่โปรแกรมได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วโปรแกรมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับการนำเข้าข้อมูลในโปรแกรม ArcMap มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ไปที่ Catalog ด้านขวามือของเราเลยค่ะ แล้วเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บชั้นข้อมูลไว้ เลือกข้อมูลที่ต้องการจะนำเข้านะคะ แล้วลากลงไปวางใน Display Area ได้เลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ ไปที่แถบ Toolbar ค่ะ เลือกเครื่องมือ Add Data นะคะ เลือก Shapefile ที่เราต้องการนำเข้านะคะ แล้วกด Add ได้เลยค่ะ วิธีที่สามนะคะ ไปที่เมนูไฟล์ค่ะ เลือก Add Data ค่ะ เลือก Shapefile ที่เราต้องการนำเข้านะคะ แล้วกด Add ได้เลยค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ไปที่ Layer ค่ะ คลิกขวา Add Data ค่ะ เลือก Shapefile ที่เราต้องการนำเข้านะคะ แล้วกด Add ได้เลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีและสัญลักษณ์ของข้อมูลที่เรานำเข้านะคะ โดยการคลิกที่ตัวสัญลักษณ์ข้างล่าง ชื่อชั้นข้อมูลแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีและสัญลักษณ์และก็ขนาดของข้อมูลของเราได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อชั้นข้อมูลนะคะ สามารถเปลี่ยนได้สองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ดับเบิลคลิกตรงชื่อชั้นข้อมูลค่ะ แล้วเลือก General นะคะ เปลี่ยนชื่อตรง Layer Name ได้เลยค่ะ กด Apply นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ คลิกขวาตรงชั้นข้อมูลค่ะ แล้วไปที่ Property ค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อตรง Layer Name เหมือนกันค่ะ Apply นะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการ แสดงชั้นข้อมูลหรือว่าไม่ต้องการแสดงชั้นข้อมูลตัวไหนนะคะ สามารถเอาออกได้โดยการ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงหน้าชื่อชั้นข้อมูลออกได้เลยค่ะ ข้อมูลก็จะหายไปอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการลบชั้นข้อมูลที่เราไม่ต้องการออกจาก Table of Content คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลค่ะ แล้วกด Remove ได้เลยค่ะ ข้อมูลทุกอย่างก็จะหายไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอการนำเข้าชั้นข้อมูลในโปรแกรม ArcMap เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ